สดเลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูคิดอยากเนาะจ้ะ ยำเล็บมือนาง อันดับแรกเราก็เอาเล็บมือนางมาลวกเด้อค่ะพี่น้อง ลวกประมาณสิบวิเด้อค่ะบ่ต้องลวกโดนเนาะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาลงเลย จากนั้นเราก็เอามาล้างน้ำเย็นค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะเราจะล็อกตัวของเล็บมือนางไว้เนาะจ้ะบ่ให้เพิ่นหดไปกว่านี้เนาะค่ะพี่น้อง จากนั้นเราก็มาหั่นบักนาวเนาะค่ะ บักนาวบักเขือเทศ แต่ว่าบักเขือเทศหั่นไปแล้วลืมถ่ายเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็หอมแขกเนาะจ้ะ ผู้ใดอยากใส่เป็นหอมหัวใหญ่ก็ได้เด้อค่ะบ่ผิดเด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้หมวยใส่เล็บมือนางกิโลหนึ่งเนาะค่ะก็ใส่หอมแขกประมาณหนึ่งหัวกับอีกครึ่งหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ หั่นไปเลยจ้า โอ้มีดก็เป็นแบบว่าหลุยๆเนาะค่ะ มือก็มึนๆอะ หั่นไปเลยจ้า แล้วก็หั่นขึ้นฉ่ายจ้า ขึ้นฉ่ายจะทำให้หอมเนาะ ยำต้องมีขึ้นฉ่ายเนาะค่ะพี่น้องมันแซ่บ นี่จากนั้นเราก็ปรุงจ้า ใส่พริกที่เราตำไว้เนาะ มักเผ็ดบ่เผ็ดก็จัดไปเลยเด้อค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อม อันนี้หมวยใส่ประมาณหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่สิ สองทัพพีครึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งทัพพี แล้วก็ผงวิเศษ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งของพี่ตั้มมี่หิวข้าวนะเนาะจ้ะ ผู้ใดอยากกินก็ทักหาเพิ่นเลยเด้อจ้า นี่ บีบบักนาวลงไป มะนาววันนี้เราก็ใช้ประมาณสามลูกเนาะจ้ะ จัดไปเลย เปรี้ยว หวาน แล้วก็เผ็ดเนาะจ้ะ จัดจ้านครบรส แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ชิมรสชาติเด้อจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บ แซ่บแล้วก็ใส่เล็บมือนางของเราที่ลวกแล้วลงไปเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ หอมแขก โคเลโคเลอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะ ให้เข้ากัน พากไปก็กลืนน้ำลายไปเด้อค่ะพี่น้อง นี่ จากนั้นเราก็ใส่ถั่วลิสงคั่วเนาะจ้ะ แล้วก็ขึ้นฉ่าย แล้วก็คนอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง เทื่อสุดท้ายเนาะ นี่คนให้เข้ากันแบบนี้จ้า บู๊ย เป็นตาแซ่บแรงค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ
ยำตีนไก่เนาะจ้ะหรือว่ายำเล็บมือนางนี่อวบๆเลยจ้ะแต่ว่าเอาไปลวกแล้วเพิ่นหดเนาะค่ะพี่น้องอุ้ยตีนไก่โลหนึ่งมาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกัน สดเลยอืมผักบ่มีเด้อจ้ะมีแต่แลดิดเนาะกินยำแคบหมูมาแก้มอืมใส่ถั่วขั่วแซ่บๆจ้ะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง ของพี่ตั้มมี่เนาะจ้ะ ใครอยากกินกระทักหาเพิ่น ตั้มมี่หิวข้าวนะ อืม ตีนไก่ แนะนำอย่าลวกโดนเด้อพี่น้องมันจะหด อืม ยำกรุบๆพี่น้อง <coughs> แซ่บจ้ะ เมนูคิดอยาก ตอนแรกว่าสิเอาไปตำ กินดูแล้วจ้ะ ก็เลยเอามายำ กินตำบ่อยแล้วเนาะ ยำบ้าง รสชาตินี่ก็ ปรับตามเฮามักเลยเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็มักเปรี้ยวหวาน บางคนก็มักเผ็ดเปรี้ยว อืม แซ่บ เผ็ด กระเทียมโทน เอาใส่ในยำแซ่บๆพี่น้อง ยำวุ้นเส้นก็สิแซ่บเนาะยำวุ้นเส้นหมูสับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเฮ็ด อืม ค่ะทุกคนสำหรับเมนูยำตีนไก่หรือว่ายำเล็บมือนางแซ่บๆเนาะจ้ะยำกรุบกรุบเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะจ้ะแซ่บกำลังดีเฮ็ดรสจัดจ้านนิดนึงมันแซ่บเลยค่ะยำพี่น้อง คือเก่าเนาะค่ะถ้าหมวยกินสดลวดกินมุมม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูยำแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ